ถามเรื่องข้าวนิดนึงได้ไหมคะที่ในเรื่องที่จะมีการระบายข้าวซึ่งทางท่านภูมิธรรมเขาก็ออกมาทดลอง
กินแล้ว
กินแล้วว่ามันรับประทานได้และเตรียมที่จะประมูลในส่วนของเรานี่เรามีแบบโครงการอะไรที่จะ รับซื้อเพราะว่าในของเราเราก็ต้องจัดเลี้ยงดูแลกำลังพลอะไรเพื่อช่วยในรัฐบาลหาเงินเข้าประเทศของเรามีโครงการ
ในส่วนกองทัพก็ยินดีสนับสนุนรัฐบาล ทุกอย่างโดยเฉพาะถ้ามันเป็นการที่จะลดรายจ่าย รัฐบาลหรือเพิ่มรายได้ให้รัฐบาล ในส่วนงบประมาณกองทัพที่มีก็ยินดีรับ นะยินดีจะช่วยซึ่งที่ผ่านมาก็ช่วยอยู่แล้วช่วยกระทรวงเกษตรช่วยกระทรวงพาณิชย์
อืม
ซื้อข้าวให้กับกำลังพลซื้อผลไม้ให้กับกลุ่มเกษตรกรกองทัพทำอยู่ ทีนี้ถ้าจะทำเป็นโครงการอย่างที่พูดคุยกันเนี่ย ก็ไม่ขัดข้อง ส่วนว่าคุณภาพ สินค้าคุณภาพข้าวก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
การชิมของท่านภูมิธรรมก็เป็นการรับรองมาตรฐานระดับหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเราอยากจะมั่นใจกว่านั้นก็น่าจะมีระบบที่ ตรวจสอบได้อีกก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คน
ครับขอบคุณครับ
ก็คือให้ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบว่าข้าวมันไม่ได้ส่งผลอะไรก็คือเราก็สามารถที่จะ
สนับสนุน
รับซื้อแล้วก็เอามาแจกจ่ายให้กำลังพลได้ใช่ไหม
ผมก็จะถามทางคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้เพราะว่าการจัดซื้ออาหารมาให้กำลังพลเขาก็ต้องดูคุณภาพ ถ้าเขามั่นใจแล้วว่าโอเคมีคุณภาพก็ไม่ต้องไปตรวจสอบอีกแต่ถ้าเขายังคิดว่าน่าจะมีการตรวจสอบอีกเพื่อความมั่นใจที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ ก็ได้ก็ให้เขาตรวจ
ขอบคุณ